สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับอัปเดตที่ สิบสาม นะครับอ่าตอนนี้คือผมนั้นเข้ามาเกมเพื่อที่จะมาทำภารกิจ quest ประจำวันนะครับ แล้วก็ผมนั้นได้ไปสะดุดเห็นอัปเดตใหม่นะครับ คืออัปเดตของ map One Piece นะครับใช่นั่นแหละคือมันเป็นเอ่ออัปเดตน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับเพราะเป็นอัปเดต สิบสาม นะครับอ่าก็เพิ่มพวก story มาใหม่ แล้วก็เพิ่มตัว unit มาใหม่แล้วก็เพิ่มอะไรอีกวะ เออเออเออนั่นแหละเออก็เพิ่มรีทัวร์นาเมนต์แล้วก็ไอเนี่ย Infinite Castle season ใหม่นะครับ ตอนนี้คือเป็นตัวใหม่นะครับคือฟูจินะครับใช่แล้วตอนนี้คือกูสุ่มไปแล้ว <laughs> ดูนะกูสุ่มมาแห้งเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้จากตัวโอ้โหแห้งเลยนะผู้ชมเอาโอเคเดี๋ยวไปดู story กันใหม่ดีกว่านะครับอ่า quest ก็ใหม่นะครับเป็น quest event นะครับนี่นะครับก็จะเป็น Pirate Training นะครับเดี๋ยวขอไปดูหน่อยดิ story มาใหม่นะนี่ไง Purple Island นะครับน่าจะเป็นด่านในโอ้ภาคของโดฟามิงโกนะครับชื่ออะไรวะ กูลืมละเออเอาเป็นว่าเป็นภาคของโดฟามิงโกก็แล้วกัน มาเดี๋ยวเป็นหนึ่งขอจัดตัว unit เพื่อไปลงด่าน story ก่อน โอเคผมพร้อมแล้วนะผู้ชมอ่าตัวที่ผมจะใช้ลงก็มีนี่นะครับน้องโยซินะบูมาสปีดวากอนแล้วก็ตัวสุดเทพสุดฮอตเพิ่งรีวิวไปนะครับ ก็คือเมตาไนท์นะครับ ตัว meta ตลอดการตลอดไปนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว meta สามดาวที่โคตรสำคัญและโคตรโหดนะครับ ก็คือเซอร์กุระนะครับ เพราะว่ามันเอามา buff นะครับอืมนั่นแหละเดี๋ยวลุยเลย let's go นี่มันเริ่มแดนไหมเออเรากูต้องเสียเวลาเคลียร์ด้วยนะ โอเค ตอนนี้ก็คือ โอ้โห map ไม่โหลดนะครับท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้คือเราอยู่ในด่านของวันพีซนะครับ ด่านใหม่ล่าสุดละ แล้วมอนมันเกิดอยู่ตรงไหนวะ แล้วทำไม map มันเป็นอย่างนี้วะ map ลอยฟ้าเนี่ย หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะเดี๋ยวไปหนึ่งผมขออนุญาตตามหามอนก่อนนะครับท่านผู้ชมทำไมมันทำไมกูไม่เห็นวะ เอ้าอ๋ออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น โอ้โหโคตรไกลน่ะเป็นอย่างคือไก่ยังสิผมไม่เห็นมอนว่ะท่านผู้ชมอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละเอาทำไมเป็นตัวอย่างงี้วะอ๋อเป็นตัวตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา โอเคทำการวางเมตาไนท์ไปก่อนนะครับ เลือดเท่าไหร่วะ เลือดประมาณสี่พันวะเมตาไนท์ผมเอาอยู่หรือเปล่าวะสี่พันสี่อันนี้สี่พันสามนะครับ อืม ก็น่าจะเอาอยู่นะครับอืมนั่นแหละ โอเค เอาไม่อยู่ก็สร้างมัน แต่ว่ามันจะมีการหมุนตรงนี้อีกรอบนึงก็น่าจะเอาอยู่นะครับ อืม เดี๋ยวผมขอวางตัวปั๊มเงินก่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้โหทำไมมาเยอะจังเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โอกาสผมได้ตั้งตัวก่อนนะ ไอ้น้องเอ้ย ตอนนี้คือ damage เพิ่มเป็น สี่พันแปดร้อย นะครับไซส์สกุระมา buff ก่อนนะครับ ก็เมตาไนท์ก็เป็นตัวเก่งต้นเกมจนถึง late game เลยนะครับต้นเกมก็แรง late game ก็แรง oh my god อืมอัปเกรดละ โอเคมา ต่อไปอัปเกรดนี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ารู้สึกว่าเขาจะอัปเดตระบบใหม่นะครับคือเวลาเรากดตรงตัวละครใช่ไหมมันจะมีขีดขาวๆมานะครับท่านผู้ชมอ่าเป็นน่าจะเป็นอัปเดตใหม่นะครับเพราะว่าเอ่อ patch ก่อนคือมันยังไม่มีนะครับอืมก็ถือว่าดีนะครับดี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  โอเคมา ก็ทำให้ smooth ขึ้นลืมไปเงินกูไม่พอเพราะว่าถ้าเราอัปเกรด Meta Knight Meta Knight จนถึงอ่าไอโดรนมันปล่อยเลเซอร์ผมว่าน่าจะสบายนะครับท่านผู้ชมโอเคผมขออนุญาต slow นะครับท่านผู้ชมผมขออนุญาตวางตัว slow นะครับ อืมวางที่ตรงไหนดีเนาะ โอเคเอาไว้ตรงนี้นะ อ่า โอเคตัว slow นะครับโอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือถึง wave ที่สิบสามแล้วนะครับรู้สึกว่าน่าจะผ่านไปได้ง่ายนะครับเพราะผมมี Meta Knight นะครับ <laughs> แล้วคุณจะย้ำเพื่อนั่นแหละก็คือ Meta Knight ของผมนั้นอัพจนถึงเลเวลเก้าก็น่าจะผ่าน easy นะครับก็ damage ของเขาประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็มีโดรนสามตัวก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับที่ปัญหาตรงตัวที่มีเกาะนะครับเพราะว่ามันต้องตีอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ น่าจะผ่านได้นะครับคือผมมีตัว slow นะครับมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับวางไว้สองตัวนะครับเผื่อตรงนี้หลุดไปได้ตรงนี้ก็ยังแซ่ไว้อยู่นะครับ
โอเค
โอเคนะครับ ก็น่าจะผ่านไปได้อยู่นะครับนั่นแหละผมไม่ได้เอาตัวของบาทหลวงมานะครับเพราะว่าคือบาทหลวงไม่เป็นตัวแบบ late game จริงๆนะครับถ้าต้นเกมไม่ไหวคืออืมไม่รอดนะก็เลยแบบไม่ได้เอาบาทหลวงนะครับผมจะเอาบาทหลวงมาเฉพาะตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับ โอเคเอาขออัปเกรดเป็น max ก่อนอ่าตอนนี้คือตัวปั๊มเงินของผมทั้งหมด max แล้วนะครับ wave ก็สิบสี่แล้วนะครับอ่าอีก wave เดียวเราก็จะผ่านแล้วนะครับ Meta Knight ก็ยังเลเวลเก้าเหมือนเดิมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าผ่าน easy นะครับดูนี้เลือดมันเท่าไหร่วะ ประมาณ สองหมื่น สามหมื่นเก้าพัน นะครับเฮ้ย ก็ถือว่าเอออึดอยู่นะครับอืมผมเพิ่งสังเกตนะครับว่ามอนนี้เขาทำสวยมากเลยนะครับเป็นตัวตุ๊กตาอ่าจาก เอ่อคนหนึ่งนะครับที่ใช้ผลปีศาจแบบเวลาแตะใช่ไหมแตะปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นตุ๊กตานะครับแล้วก็จะไม่มีใครนั้นจำคนนั้นได้นะครับคนที่เป็นตุ๊กตาน่ะเออนั่นแหละเขาท่านผู้ชมเข้าใจไหมคือแบบจะไม่สามารถจำได้ว่าแบบคนนี้แม่งเคยอยู่บนโลกนี้อ่ะแบบเขาก็ทำสวยนะครับเป็นแบบดองกิโฮเต้ฟลามิงโกนะครับเออเป็นตัวของฟลามิงโกโอ้เหมือน Blox Fruits เลยนะผู้ชมอืมสวยสวยสวย โอเคเลือดบอสประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนล้านเดี๋ยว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  อ่า อ่าแบบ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 นับใหม่ก่อนนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เดี๋ยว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 ผมขออนุญาตนับใหม่นะคุณผู้ชมหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้โหบอสเลือดประมาณหนึ่งล้านน่าจะผ่านได้ไหมเดี๋ยวต้องขอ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 ขายตัวนี้ก่อนขอขายตัวนี้ก่อนโอเคแป๊บนึงขออัพ Meta Knight ก่อนอ่าเลเวล Meta Knight ของผมเลเวลสิบเอ็ดละก็ damage ของเขาประมาณแปดหมื่นนะครับอืมแปดหมื่นใช่ปะอ๋อใช่ใช่ใช่แปดหมื่นอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงแสนนะครับถ้าอัปเกรดด้วยต่อไปแต่ว่าเงินผมไม่พอนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอืมมีโดรนอยู่ด้วยนะเอาเฮ้ยโดรนหายไปละ ชิบหายละไง ไม่เป็นไร Meta Knight ของผมตี ห้าจุดเก้า วินะครับก็ถือว่าเร็วนะครับโอเคบวกกับตัว slow ด้วยก็น่าจะผ่าน easy นะครับ แล้วก็บอสมันจะวนตรงนี้รอบนึงนะครับก็ easy นะครับ โอเคตอนนี้บอสเหลือเลือดหนึ่งแสนแล้วนะครับ ใช่ว่าหนึ่งแสนเหรอเออใช่ใช่ใช่เหลือหกหมื่นละโอ้ก็อีกนิดเดียวเย้ โอเคผ่านแล้ว yes อ๋อไหนดูดีได้อะไรล่ะ ได้เป็น Pirate Grape นะครับ เป็นองุ่นใช่ไหมอ่าผมเคลียร์ story อันแรกได้แล้วก็ได้มาเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นอัปเกรดที่อัปเกรดอ่า unit นะครับ เป็น Pirate Grape นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้คือผมมารีวิวด่าน story ใหม่เฉยๆนะครับ อ่า ส่วนการรีวิวอัปเดตแบบอื่นๆ ผมไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าถ้าแบบ ถ้าแบบข้อมูลขาดบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมนั้นมารีวิวอัปเดตแบบ Anime Adventure นะครับ ถ้าไม่ถูกใจท่านผู้ชมคนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย